หญ้าแค่ใบเดียวจะมีความสำคัญอะไรกับโลกกันนะ ครูครับ ทำไมสัตว์ทุกตัวถึงต้องกินกันต่อๆ ไป นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าห่วงโซ่อาหาร ทุกชีวิตต้องพึ่งพากัน พลังงานเริ่มจากแสงอาทิตย์ พืชอย่างหญ้าใช้แสงนี้สร้างอาหารเองได้ อ๋อ แปลว่าหญ้าก็มีพลังงานอยู่ในตัวสินะครับ กระต่ายได้พลังงานจากหญ้า แปลว่ามันเป็นผู้บริโภคลำดับแรก ถูกต้องเลยจ้ะ โธ่ กระต่ายน่าสงสาร แต่เหยี่ยวก็ต้องกินใช่ไหมครับ ใช่ เหยี่ยวคือผู้บริโภคลำดับที่สอง ได้พลังต่อจากกระต่าย สิงโตเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม หญ้าใบเดียวจะส่งพลังมาถึงสิงโตได้ด้วยหรอครับ แน่นอน พลังงานเดินทางต่อๆ กันนะสิ สิ่งเหล่านี้คือผู้ย่อยสลาย พวกมันทำให้พลังงานกลับสู่ดิน ว้าว เหมือนพลังหมุนเวียนเลย นี่แหละ วงจรพลังงานของชีวิต จำไว้นะเด็กๆ แสงอาทิตย์คือพลังแรกของทุกชีวิต แม้แต่สิงโตก็ได้พลังจากแสงแดดทางอ้อมสินะครับ ใบหญ้าเล็กๆ ก็มีพลังยิ่งใหญ่ เชื่อมโยงชีวิตทั้งโลกเลย